สวัสดีครับ Wpsolarcell นะครับ วันนี้ก็ มาเจอกันอีกแล้ว หลังจากที่ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับ สำหรับ wpsolarcell นะครับ ทีมงานของเรานะครับ ตอนนี้นะครับก็ มีกิจกรรมทำเรื่อยๆนะครับ ก็ออกไปข้างนอกแต่ว่าเราจะไม่ได้เอาคลิปมามาให้ดูนะครับ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวโอกาสหน้าแล้วกันนะครับ ก็ติดโคมไฟถนนตามวัดที่ไม่มีสำนักสงฆ์ที่ไม่มีกระแสไฟฟ้าเข้านะครับ อย่างนี้นะครับเป็นโคมไฟ <coughs> สปอตไลท์ที่เราได้บริจาคนะครับในหลายพื้นที่นะครับ อย่างนี้นะครับ ไปติดเสาปุ๊บจะมีแผงเล็กๆนะครับ เสียบเข้าที่หัวของโคมตัวโคมเนี่ยนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ที่สีเขียวตัวนี้นะครับ ก็ติดนะครับ นี่นะครับเหมาะมากนะครับสำหรับทางที่ไม่มี แสงสว่าง ที่อับแสงนะครับ ไม่ทางเข้าหมู่บ้านอะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ เป็นโคมไฟอย่างนี้นะครับ ทางเข้ารีสอร์ททางเข้าโรงงานอะไรก็ประดับได้หมดนะครับ แต่เราบริจาคนะครับ เราไม่ได้เราไม่ได้จำหน่ายตรงนี้นะครับ เราบริจาคเป็นกิจกรรมนะครับ อ่าวันนี้นะครับมารีวิวเกี่ยวกับอินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ รุ่น สี่พัน วัตต์ อันนี้รุ่น สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับ อันนี้ไป เดี๋ยวนะครับวังไปวังสามหมอไปวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นของของคุณ เป็นปั๊มน้ำมันนะครับ เป็นผู้รับนะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับ เป็นเจ้าเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์นะครับ เป็นปั๊มน้ำมันนะครับ เป็นปั๊มน้ำมันเกี่ยวกับทำธุรกิจกับปั๊มน้ำมันเนาะเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์นะครับ เป็น ลูกศิษย์เนี่ยนะครับ มีความประสงค์จะซื้อไปถวายที่ เป็นสำนักสงฆ์นะครับ ที่พระอาจารย์อยู่เป็นสำนักสงฆ์ วังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ผมไอตู้ สี่พัน วัตต์นะครับ อันนี้ สองพันห้าร้อย วัตต์ไป สุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ อันนี้ก็เป็นบอร์ดตัวใหม่ทั้งสองทั้งสองตัวเลยเป็นบอร์ดตัวใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ก็คือร่วมสมัยไปหมดนะครับ เป็นบอร์ดตัวใหม่ล่าสุดด้วยนะครับ ก็คือ อันนี้ตัวนี้นะครับ ใช้แบตเตอรี่สี่ลูกนะครับ แบตเตอรี่อนุกรมกันนะครับ เป็นแบตมุลเลอร์นะ อันนี้เป็นแบต deep cycle นะครับ เป็นของมุลเลอร์ อนุกรมกันให้ได้ไฟ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ นี่นะครับ อนุกรมกัน อนุกรมเสร็จปุ๊บให้ได้ไฟ สี่สิบแปด โวลต์เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ก็มาเข้าตู้ของเรานะครับ นะครับ ไม่ซับซ้อนนะครับ มาเข้าตู้ฝั่งนี้นะครับ นะครับ บวกเข้าบวกลบเข้าลบให้ถูกต้องปุ๊บยกสะพานไฟขึ้นในตู้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นสายแผงสายอนุกรมมาจากอ่า สายแผงนะครับ ต่อไปอนุกรมกันนะครับ เพราะว่าข้างในเนี่ยเป็นระบบ ควบคุมการชาร์จแบบ เอ็ม พี พี ที นะครับ ที่เราเคยรีวิวก่อนหน้านี้เนาะก็คือ อ่าระบบ สี่สิบแปด ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ระบบ สิบสอง โวลต์เนี่ยนะครับ ก็คือแล้วแล้วแต่หม้อแปลงว่ามีขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะครับ เพราะว่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นเป็นชนิดของหม้อแปลงหม้อแปลง อี ไอ นะครับ แล้วก็ทนอึดต่อการใช้งานนะครับ มีแฟนคลับหลายท่านถามมานะครับ แล้วก็โทรมาถาม ทุกวันนี้ก็ยังโทรมานะครับ สายแน่นเลยนะครับ ตั้งแต่เช้าจนเย็นรับจนไม่หวัดไม่ไหวเนาะ แฟนคลับทั้งแฟนคลับโทรมาปรึกษา <laughs> อะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้เราพูดตรงก็คือ ใช้อะไรได้บ้างอย่าง สามพัน วัตต์ใช้อะไรได้บ้าง สี่พัน วัตต์ใช้อะไรได้บ้าง อ่าอย่าง สองพัน วัตต์ใช้อะไรได้บ้าง ห้าพันห้าร้อย วัตต์ทำทำทำอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยครับ คือทางร้านเรานะครับ สามารถประกอบนะครับได้ตั้งแต่รุ่นห้าร้อยวัตต์จนถึงรุ่น หกพัน วัตต์นะครับสูงสุดนะครับตั้งแต่ห้าร้อยวัตต์จนจนถึง หกพัน วัตต์นะครับแล้วก็มีระบบชาร์จในตัวนะครับ ตอนนี้นะครับมีระบบชาร์จในตัวไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยสั่งตู้เราไปปุ๊บเนี่ยไปจำสายแผงปุ๊บจำสายแบตเข้าเอาเราจะเอาสายแผงมาดูแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ สายแผงเรามีให้แล้วเรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับเพียงแค่แจ้งมานะครับนี่สายแบต อ่าสายแบตสำหรับ รองรับสำหรับแบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับอันนี้แผงสำหรับรองรับอ่าระบบ ควบคุมการชาร์จแบบ เอ็ม เอ พี ที นะครับสั่งมาปุ๊บทางวิศวกรเราประกอบเรียบร้อยหมดปุ๊บนะครับ ไปถึงหน้างานปุ๊บ เอาตู้ไปจ้ำกับแบตปั๊บต่อระบบทำการทำการต่อแบตก่อนเลย เสร็จแล้วก็มาจ้ำแผงเข้าไป นะครับที่เราเคยรีวิวก่อนหน้านี้นะครับการการต่อแผงมีสองมีสอง อ่ามีสองวงจรการต่อแผงนะครับก็คือมีสองสองชนิดก็คือแบบอนุกรม กับแบบขนานนะครับมีสองอย่างแค่นั้นนะครับที่เราเคยแนะนำก่อนหน้านี้เคยเคยทำรีวิวมาแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บก็มาเข้าตู้ปั๊บแต่ที่แรกๆก็ ต่อแบตก่อนนะครับแล้วก็มาสตาร์ทที่สวิตช์ที่หน้าตู้ ติดเสียงจะร้องติดแล้วเครื่อง run ตรงนี้นะครับนี่นะครับอันนี้นะครับคือเราใช้แอร์ ใช้แอร์ที่นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ของเรานะครับ นี่นะครับ ตัว สี่พัน วัตต์นี้สามารถรองรับได้ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู แต่เป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับไม่ใช่แอร์ธรรมดารุ่นรุ่นเก่าๆทั่วไปสมัยก่อนไอ้พวกนั้นจะกระชากกระแสแล้วก็ดึงกระแสค่อนข้างสูง ทำให้ กินอ่ากินแอมป์สูงปุ๊บกินกระแสสูงทำให้อินเวอร์เตอร์ของเรานะครับมีปัญหาดับดับตัวเองได้นะครับปุ๊บเมื่อใช้โหลดเกินนะครับผม อ่าแล้วก็แล้วก็ตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะครับป้อนไฟยี่สิบสี่โวลต์นะครับป้อนไฟยี่สิบสี่โวลต์อ่า สองพันห้าร้อย วัตต์เนี่ย ป้อนไฟยี่สิบสี่โวลต์เข้าไปก็คือแบตสองลูกอนุกรมกันให้ได้ยี่สิบสี่โวลต์ มีแฟนคลับหลายท่านบางคนก็ถามมานะครับเร็วๆนี้ว่า มีแบตอยู่สี่ลูกจะทำยังไงให้ได้ยี่สิบสี่ ว่าเพื่อนว่าไปกลัวกลัวว่าไปอ่ากลัวว่าไปต่อผิดเป็นเป็นสี่สิบแปดอะไรประมาณนี้กลัวพลาด ทางทีมวิศวกรเราก็เลยแนะนำว่าจับคู่ให้ได้เป็นสองคู่ คู่ละสิบสองโวลต์เสร็จแล้วเอามาขนานกันอีกครั้งหนึ่ง ก็คือสรุปแล้วก็คือเป็นยี่สิบสี่ แล้วมาขนานกันครั้งหนึ่งก็จะก็จะครบเป็นสี่ลูกพอดีนะครับอนุกรมเสร็จแล้วเป็นสองคู่จับคู่มามันมารวมกันอีกครั้ง นี่ครับไม่เข้าเข้าใจไม่ยากนะครับแต่ถ้าลักษณะเป็นแบบเป็นแบบสี่สิบแปดโวลต์เนี่ยแบตเตอรี่สี่ลูกจะทำยังไงให้ได้สี่สิบแปดโวลต์ก็คือ อ่าก็คือนี่นะครับสิบสองบวกสิบสอง สิบสองบวกสองไปเรื่อยๆนะครับอนุกรมสี่ลูกจับกันนะครับสิบสองบวกสิบสอง สิบสองบวกสิบสอง สี่ลูกสิบสองคูณสี่ สี่สิบแปดอันนี้เข้าใจไม่ไม่ยากครับเข้าใจง่ายเลยไม่มีอะไรซับซ้อนด้วยนะครับ อ่า ตัวนี้ใช้แอร์หม้อหุงข้าวตู้เย็นเครื่องซักผ้ากาน้ำร้อนหลอดไฟฟ้าทั้งบ้านพัดลม นะครับแอร์เนี่ยรองรับได้ไม่เกิน หมื่นแปดพัน อันนี้คือเราที่เราเคยทำรีวิวก่อนหน้านี้ที่เราไปถ่าย ไปทำคลิปที่พี่ไมค์ที่ที่เมื่อปีที่แล้วนะครับที่บ้านบ้านอะไรนะทีมงานว่าไงนะบ้านอะไรครับ บ้านบ้านซึมบ้านซึมที่เป็นโรงสีเท่าแก่นะครับที่ที่เราไปติดก็คือตู้นี้แหละสเปคเดียวกันเลยใช้แอร์ได้หมื่นแปดพันทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ไม่มีปัญหา ท่านบอกว่าที่ทีมงานเราไปอ่ะท่านบอกไม่มีปัญหาอะไรเลยดีมากๆเยี่ยมยอดเยี่ยมเลยไม่เคยมีปัญหาเรื่องการใช้โหลดแล้วเ เกิดการเสียหายอะไรขึ้นมาหรือมีปัญหาการใช้งานขึ้นมาไม่เคยนะครับยังไม่มีนะครับก็ แบตสีลูกอนุกรมเสร็จปุ๊บป้อนเข้าไปจำแผงเข้าไปสตาร์ทเครื่องปุ๊บมีปลั๊กอยู่ข้างเป็นปลั๊กนิรภัยนะครับ มีปลั๊กอยู่ข้างสามารถเสียบเอาไปใช้งานได้ส่วนในตู้นะครับ มี port terminal ให้เป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์สามารถต่อจำเข้าไปในบอร์ดควบคุมในบ้านได้เลยนะครับแบบนี้นะครับแต่เนี้ย ที่เราทำเพราะว่านะครับ โครงการไฟฟ้ามาถามนะครับทำทำอย่างนี้ทำไปใช้ไปใช้ไฟอะไรอะไรด้วยเหรอนะครับเราเราเราบอกว่าเราใช้โซลาร์เซลล์ร่วมนะครับก็คือใช้โซลาร์เซลล์กับไฟฟ้าเมื่อสับโยกขึ้นไปเนี่ยเป็นโซลาร์เซลล์สับลงมาเป็นไฟฟ้านะครับอันนี้คือคือเราไม่ได้ไปไปยุ่งเกี่ยวกับไฟฟ้าโดยตรงคือเราเป็นเป็นสับโยกนะครับอันนี้คือเข้าใจง่ายแต่ถ้าเป็นระบบแบบ bypass bypass ไฟพวก on grid ไอ้พวกนั้นก็ต้องแจ้งแจ้งการไฟฟ้าเพื่อที่จะมาเปลี่ยนหม้อแปลงหน้าบ้านนะครับเปลี่ยนหม้อแปลงนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้างมือก่อน <laughs> ล้างมือนะครับอันนี้นะครับ นี่นะครับ ล้างเจลล้างมือแอลกอฮอล์ก็คือตอนนี้นะครับชั่วโมงนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับแฟนคลับที่ออกไปทำกิจกรรมข้างนอกเนี่ยนะครับพยายามล้างมือใช้เจลแอลกอฮอล์สองสวมใส่หน้ากากปุ๊บนะครับ แล้วออกข้างนอกก็จะลด การแพร่เชื้อนะครับได้นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่วิกฤตสุดๆแล้วครับรอบสองรอบสามของโควิดเนาะแต่ยังไงคนไทยก็ยังไม่ทิ้งกันยังมีน้ำใจต่อกันนะครับยังยังสั่ง นะครับยังสั่งให้ทีมงานได้มีได้มีเอ่ออ่ะพูดแค่งานทำ <laughs> ขอขอบคุณแฟนคลับนะครับทุกท่านนะครับแล้วก็นะครับ มีแถมเสื้อ สั่งหมูตู้ไปนะครับแถมเสื้อนะครับแถมเสื้อเอาไปเลยนะครับ เอาไปเลยแถมเสื้อแล้วก็โคมไฟนะครับแต่ช่วงนี้ช่วงช่วงโปรยังไม่มีหมวกนะครับช่วงนี้นะครับเป็นทุกช่วงนะครับยังยังไม่มีหมวกแป๊บนะครับ นี่นะครับโคมไฟนะครับบางท่านก็บอกว่าขอแถมโคมไฟได้ไหมได้นะครับนี่นะครับ อันนี้เราเราแถมนะครับอันนี้ทางวัดนะเราแถมไปสองดวงให้พระอาจารย์เนื่องจากว่าพระอาจารย์บอกว่าทางเข้าวัดเนี่ยไม่มีแสงสว่างเลย นะครับเป็นสำนักสงฆ์เนี่ยก็เลยเอาตัวเนี้ยไปทดแทนได้นะครับดูดูแผงนะครับดูแผงมันเดี๋ยวก่อนนะครับแผงมันเป็นยังไง แผงเล็กมากเลยโอเคอ่ะนี่นะครับแผงนะครับ แผงรับก็จะอยู่บนหัวนี้นะครับประกอบอยู่บนหัวนี่ลักษณะนี้ปุ๊บ แล้วก็ติดนะครับเปิดแล้วก็ติดเลยนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู อ่ะไม่แน่ใจนะว่าไม่ไม่ได้เสียบแผงเนาะอ่ะเปิดตัวที่เขียวโอเคนะครับนี่นะครับคือมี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 สองสองฟังก์ชัน ก็คือฟังก์ชันที่หนึ่งก็คือเซนเซอร์ระบบเซนเซอร์ถ้าเกิดว่าพอตกกลางคืนปุ๊บไม่มีแสงปั๊บครับ ก็คือว่าไม่มีแสงพระอาทิตย์ปุ๊บแสงจะอัดติดอัตโนมัติ แล้วก็คือคือเซ็นเซอร์คนเดินผ่านสิ่ง มีเคลื่อนไหวนะครับมีมีสิ่งสิ่งเคลื่อนไหวเดินผ่านเนี่ยหรืออะไรเคลื่อนไหวผ่านปุ๊บเซ็นเซอร์ตัวนี้จับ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 จดจับแล้วก็วาบสว่างวาบแล้วก็มีการหรี่นะครับอันนี้คือปิดนะครับโหมดเปิดปิดเปิดโอเคอันนี้หรี่นะครับปิด โอเคนะครับมีสามฟังก์ชันมีสองฟังก์ชันสามฟังก์ชันประมาณนี้ พอพอตอนเช้าโดนแดดปุ๊บ ไฟก็จะดับอัตโนมัติอ่ะตอนนี้นะครับก็คือ อ่ะอย่างที่บอกไอ้ตัวนี้สุรินทร์ไอ้ตัวนี้ไป วัดนะครับไปไปพระไปลูกศิษย์ซื้อไปให้ไปถวายไปถวายทางวัด วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับขอขอบคุณนะครับแฟนคลับตอนนี้กดแชร์กดไลค์ให้เรานะครับกดติดตามนะครับหลังจากจากที่เราห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับวันนี้เราจะมาอธิบายปิดท้ายรายการนิดนึง มีมีแฟนคลับนะครับบางบางท่านเนี่ยถามมาว่าระบบระบบโซลาร์เซลล์มีอะไรบ้างนะครับเราจะมาทวนความรู้เก่าๆกันนิดนึงนะครับสัก สองถึงสาม นาทีนะครับเพิ่มให้เยอะๆเกินไปนะครับเพราะอันนี้ก็ต้องรีบทางทีมงานก็ต้องรีบแผกของแล้วครับรีบแผกของไปส่งนะครับที่ อ่านี่ครับในตัวในตัวเมืองเนาะในตัวเมืองนะครับ อ่า นะครับเดี๋ยวทวนนะครับก็คือ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับจะมี on grid มี off grid นะครับมีมี grid tie มีไฮบริดนะครับ แล้วก็ <coughs> อะไรอีกนะ ก็คืออ่าระบบ on grid ทำงานยังไง เอาคร่าวๆอ่ะเดี๋ยวจะงงระบบ on grid ทำงานยังไงก็คือรับแผงมาเป็น high volt เนี่ยครับไฟกระแสแรงสูงไฟมาเป็นสามร้อยโวลต์เนี่ยสี่ร้อยโวลต์ รับมาปุ๊บมาเข้าตรงอินเวอร์เตอร์นะครับจาก high volt มาเลยไม่มีแบตเตอรี่นะอันนั้นอันนั้นคือหลักการไม่ใช่แบตเตอรี่นะครับใช้ไฟสามร้อย สี่ร้อยโวลต์เนี่ยลงมาจากแผงปุ๊บอนุกรมกันมาได้ไฟเป็น high volt มาเข้าตู้อินเวอร์เตอร์ตู้อินเวอร์เตอร์แปลงไฟออกมาจะเป็นไฟกระแสสลับจาก ดี ซี นะครับ High ดี ซี โวลต์นะครับเพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมันจะเป็นไฟกระแสตรงอยู่นะครับ เป็นไฟกระแสตรงมาแปลงเป็น มาแปลงเป็น เอ ซี อีกทีนะครับมาแปลงเป็นกระแสสลับอีกทีนะครับเป็นไฟสองร้อยโวลต์ออกมาเนี่ยมาจ่ายให้กับบ้านเรานี่ระบบ on grid นะครับแล้วก็มีส่วนหนึ่งนะครับบายพาสไฟก็คือเอาไฟฟ้าเนี่ย มาเชื่อมโยงด้วยนี่นะครับคือระบบ on grid จะเป็นอย่างนี้ก็คือเวลาเวลามันไหนไม่มีแดดปุ๊บเนี่ยกระแสไฟโซลาร์เซลล์ กำลังอ่อนตัวหรือว่ามีมีมีหมอกมาบังนะครับแผงรับได้แสงไปเต็มที่จะดึงไปกระแสไฟฟ้ามาผสม มามาร่วมกันพูดง่ายแล้วก็บายพาส ก็คือเชื่อมโยงกันแหละครับพูดง่ายว่าระหว่างโซลาร์เซลล์กับไฟฟ้าเนี่ยอันนี้ก็คร่าวๆนะครับท่านใดก็ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าผมผิดผู้ผิดประการใดก็ขออภัยนะครับคือบายพาสไฟเข้าไปเนี่ยถ้าเกิดว่าแดดจะจ้าแดดจะจ้าปุ๊บนะครับจะบายพาสไฟไปหาการไฟฟ้าด้วยก็คือไหลย้อนไปหาการไฟฟ้าแต่ถ้ามีตัวป้องกันการไหลย้อนได้ก็จะทำให้มิเตอร์ไฟฟ้าของหลวงเนี่ยไม่เกิดการเสียหายอันนี้คือต้องแจ้งการไฟฟ้าให้ให้เปลี่ยนหม้อแปลงนั่นแหละหม้อหม้อมิเตอร์หน้าบ้านพูดง่ายนะครับ ส่วนระบบ off grid off grid ก็ใช้แบตเตอรี่ จากแบตเตอรี่มาอ่าจากขอโทษทีครับจากแผงโซลาร์เซลล์มาเข้าตู้ แปรเปลี่ยนสถานะให้เป็นไฟฟ้า เก็บประจุในแบตเตอรี่ก่อนนะครับเป็นเป็นไฟ DC แปลงแปลงจาก DC เป็น DC มามาเก็บแรงต่ำให้มาเก็บที่แบตเตอรี่ จากแบตเตอรี่มาจ่ายให้กับ ระบบอินเวอร์เตอร์อีกครั้งหนึ่ง ระบบอินเวอร์เตอร์จะแปลงไฟจากกระแส DC แรงต่ำให้เป็นกระแส กระแสแรงสูง AC ออกมาด้วยหม้อแปลงนี่นะครับเขาเรียกว่า off grid ไม่เชื่อมโยงกับการไฟฟ้าแต่อย่างใดไอชุดนี้เหมาะสำหรับชาวนาชาวไร่ที่เอาไปใช้ กระท่อมนาเถียงนาอยู่บนเขาบนดอยอะไรพวกนี้คืออันนี้ชุดนี้นะครับตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับไม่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 ต้องยุ่งเกี่ยวกับการไฟฟ้านะครับอันนี้ off grid เนาะ on grid ผ่านไป off grid ผ่านไปนะครับ off grid นี่คือบายพาสไฟ เชื่อมโยงกับการไฟฟ้าเชื่อมโยงกันไปกันมานะครับ แล้วก็อันนี้ off grid ใช้ระบบแสงแดดล้วนๆนะครับใช้แต่ใช้แบตเตอรี่เก็บไว้ก่อนนะครับส่วน hybrid grid tie พวกนั้น hybrid hybrid ก็คือเอ่อเป็นระบบปั๊มน้ำนั่นแหละระบบปั๊มน้ำที่เราเคยเคยทำรีวิวก่อนหน้านี้ไอ้แบบนี้นะครับ คือคืออธิบายก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับแล้วก็มีหลายคลิปที่เราทำมาก่อนหน้านี้แล้วไฮบริดก็คือ อ่าอย่างเช่นมอเตอร์มอเตอร์กินกระแสเท่าไหร่สมมติมอเตอร์ปั๊มเนี่ยกินกระแสไป อ่าสองร้อยยี่สิบโวลต์ทับอ่าห้าสิบเฮิร์ตซ์ทับหนึ่งแรง นะครับ อันนี้ก็พูดง่ายๆว่าก็ต้องแปลงก็ก็ต้องแปลงไฟ DC DC จากแผงให้เป็นกระแสสลับก่อนถูกไหมครับแต่ไม่ใช้แบตเตอรี่เหมือนกันอันนี้ไฮบริดก็คือแปลงไฟจากแผงเหมือนเหมือนที่เหมือนที่ผมเคยทำรีวิวก่อนหน้านี้เนาะสี่แผงแปลงเป็นไฟหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบมาผ่าน boost converter boost converter จะมาผ่าน อ่าแล้วก็มาเข้าอินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์ไฮบริดจะแปลงกระแสเป็นกระแสสลับออกมานะครับเป็น high volt แล้วนะครับก็มาแปลงมาแปลงเป็นเป็นเป็นกระแสสลับออกมาแล้วก็มาขับมอเตอร์ มอเตอร์จะมีสามเส้นนะครับ U V W หรืออ่า run common start นั่นแหละถ้าเป็นอ่า single phase เพราะว่ามอเตอร์จะมีสองชนิดนะครับอ่ามอเตอร์ เอ ซี เนาะปั๊ม เอ ซี เนี่ยจะมีสองชนิดนะครับก็มีอ่า single phase กับสามเฟสนั่นแหละครับมีสองชนิดคร่าวๆนะครับอธิบายวันนี้ก็คงไม่จบแน่ <laughs> วันนี้วันนี้นะครับโอ้ผมก็ <coughs> ก็กับทีมงานนะครับก็เวลาพอสมควรนะครับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับแฟนคลับที่แชร์กดแชร์กดไลค์เรานะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับช่องทางการติดต่อ นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ อ่า ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า สี่ หก สาม แปด เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก หก หนึ่ง แปด สี่ สาม เก้า หรือไม่ก็เมมเบอร์ไลน์เข้าไว้นะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู พี Solar Cell เมมปุ๊บเราเด้งขึ้นเลยนะครับ หรือไม่ก็เบอร์โทรศัพท์นั่นแหละที่บอกเมื่อกี้นะครับสองเบอร์เมมไว้ถ้าไม่เด้งก็เอา ไอ ดี ละไปไปโดยตรงก็คือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู พี Solar Cell นะครับโอเคนะครับวันนี้นะครับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่อีกนะครับขอขอบคุณนะครับเรายังอยู่เรายังไม่ทิ้งกันนะครับ เรายังอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับท่านใดที่สั่งเครื่องเราไปนะครับถ้าเกิดว่า มีข่าวดีนะครับอยากอยากเพิ่มวัตต์ เปลี่ยนบอร์ดตัวใหม่หรืออะไรเนี่ยนะครับก็คืออ่าก็สามารถทักมาทางไลน์ได้นะครับอยากเพิ่มวัตต์ให้สูงขึ้นหรืออะไรเงี้ยนะครับก็สามารถทักมาทางไลน์ทาง นี่นะครับการติดต่อทางร้านได้นะครับไม่มีปัญหานะครับทางเราแก้ไขแต่ส่วนค่าใช้จ่ายอะไรนี้เราค่อยว่ากันอีกอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดเลยประกันไปแล้วหรืออะไรเงี้ยนะครับค่อยว่ากันนะครับเราก็ดูแลกันกันไปอย่างนี้ครับตลอดนะครับเราไม่ทิ้งกันนะครับ Wpsolarcell วันนี้ครับทีมงานทุกท่านนะครับก็ขอขอบคุณนะครับฝากกดติดตามให้เราด้วยนะครับกดกระดิ่งให้เราติ้งๆนะครับเวลาเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ย เราจะมาแชร์เราจะมาให้ความรู้นะครับมันจะเด้งขึ้นแล้วก็นะครับจะได้ความรู้บางครั้งเราก็จะมาสอนในการซ่อมอินเวอร์เตอร์นะที่ผ่านมาหลายคลิปเนี่ยครับทางทีมงานของเราวิศวกรเก่งๆหลายท่านนะครับ มีความชำนาญในการซ่อม อินเวอร์เตอร์ต่างประเทศ นะครับ แล้วก็นะครับจะมีกิจกรรมทางข้างนอกเนี่ยเราก็จะมาเผยแพร่เราก็มาให้ดูคลิป ให้ติดตามกันไปเรื่อยเนาะตอนนี้ก็ วันนี้นะครับทุกท่าน ทีมงานนะครับขอสวัสดีขอบคุณครับครับสวัสดีครับ